สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้อัดคลิปไวหน่อยเพราะว่าจะได้ไปทำงานประจำนะครับพอดีมีคนลาได้ไปทำโอที ครับ จะพาทุกท่านไปดูพระสกุลลำพูนกันครับ พระคงลำพูน พระคงลำพูนองค์ที่ในมือผมเนี่ยเป็นพระคงลำพูนกุเก่านะครับ ตามประวัติพระคงลำพูนนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยพระจามเทวีประมาณ 1,200 ปีก่อนนะครับ 1,200 ปีก่อน รายละเอียด ก็คือ เห็นว่ามีฤาษีมาปลุกเสกนะฮะ จำได้คร่าวๆประมาณนั้นนะ ส่วนในมือผมนี่เป็นพระลักษณะที่ มีการสึกมากนะครับ สึกเนื่องจากการ เอาไป เรียกอะไรแปรรูป เอาไปแปรรูปพระก็คือพระองค์เนี้ยเดิมทีเป็นพระของคนยุคเก่า ตามคาดการณ์นะฮะ เป็นพระของคนยุคเก่า คนยุคเก่ามักจะเอาพระอมไว้ในปาก แล้วคนยุคเก่าเคี้ยวหมาก คนยุคเก่าเคี้ยวหมากแล้วก็ชอบเอาพระไปอมไว้ในปาก มันก็เลยมีคราบปูนติดเต็มเลยคราบน้ำหมากคราบน้ำหมากติดเต็ม องค์ที่อยู่ในมือผมนี้ก็จะมีอยู่ในตามซอกตามอะไร ทีนี้ คนที่ไปได้พระองค์นี้มา เขาคิดว่า พระองค์นี้ เปื้อนน้ำหมากมามีน้ำหมากติดมาก็คิดว่าไม่แท้ ก็ หาที่ปัดหรือหาที่ลบมาลบเอาคราบน้ำหมากออก คราบน้ำหมากออก พระก็เลยมีอาการ แบบ สึกไปเยอะครับสึกเนื่องจากการลบ มีรอยลบอยู่รอบบริเวณองค์พระเลยนะตามใบพงใบโพพวกนี้ มีรอย นะ ทีนี้พระสึกแบบนี้ เราจะดูกันยังไง อย่างที่เคยบอกแล้วว่าการดูพระสึกแบบนี้ต้องดูโครงสร้างพระ โครงสร้างพระที่เหลืออยู่นะ พระคงลำพูนนี้ดูตามโครงสร้างพระที่เหลืออยู่ก็คือตำหนิพระที่เหลืออยู่ก็คือ ปลายมือจะมีเส้นแตก ต่อกับ ปลายมือที่วางอยู่บนหน้าตักครับปลายมือด้านซ้ายที่วางอยู่บนหน้าตักมีเส้นแตกเชื่อมต่อกับ แขนด้านขวาขององค์พระนะฮะ อันนี้ยังเหลือให้เห็นอยู่ อันดับสองก็จะมี จะมีขีดใต้ฐาน ปกติแล้วองค์ชัดๆจะมีขีดใต้ฐานอยู่ตรงนี้ ขีดนูนๆนะฮะไม่ เป็น ขีดหรือเป็นเส้นนูนๆก็ได้ครับเนี่ย ใต้ฐานอยู่ตรงนี้จะเห็นชัดนะครับแต่องค์นี้เนื่องจากโดนการลบมาก็ยังเห็นเป็นเงาๆอยู่ตรงนี้ นะ ตรงนี้ ส่วนอื่นถ้า องค์ชัดๆก็จะพิจารณาใบโพ ใบโพจะมีความคมชัด ภาษาเซียนยุคใหม่เนี่ย ใบโพต้องเด้งๆเด้งๆแต่องค์นี้ไม่มีให้เด้งนะฮะถูกลบไปเกือบหมดแล้วเหลือเห็นแต่เป็นเงาๆนะ อันนี้ จุดที่สมควรพิจารณาเพิ่มเติมก็คือ ผม เอา พระเนื้อดินมาให้ดูหลายองค์จะไม่พูดถึงตรงนี้นะครับแต่ว่าเซียนยุคเก่าเขาแนะนำให้ดูตรงนี้นะ ว่านดอกมะขามว่านดอกมะขาม สำหรับว่านดอกมะขามนี่ทำไมผมถึงไม่ค่อยพูดถึงเพราะว่าการดูว่านดอกมะขามเนี่ยต้องคนมีประสบการณ์สูงๆนะฮะ ในการดูว่านดอกมะขาม ว่าไหนๆเป็นว่านใหม่ว่านเก่านะ ว่านดอกมะขามนี้ต้องมีลักษณะ แห้งมีลักษณะแห้งๆนะครับแห้งๆมองด้วยความรู้สึกว่าจะมองไปมีความรู้สึกว่ามันแห้งนะครับ ผมถึงบอกว่า ต้องคนมีประสบการณ์ในการดูว่านดอกมะขามครับผม ครับผมวันนี้จะรีบไปทำงานนะครับพอแค่นี้สำหรับพระคงลำพูนกุเก่า จังหวัดลำพูนครับผม สวัสดีครับ